เหยาเอ๋อ
ท่านอาจารย์ ก่อนที่ท่านจะให้ข้าออกปฏิบัติการบอกเพียงฉีเอ๋อธาตุไฟเข้าแทรกไม่ใช่หรือเพราะเหตุใด
ท่านแม่ทัพตลอดทางนี้พวกเราชิงโจรเถื่อนกลับมาและได้พบปีศาจมากมาย
ไม่รู้ว่าฉีเอ๋อจะเป็นอย่างไรบ้าง
แม่นางช่วยมากำจัดปีศาจกับพวกเราได้หรือไม่
ได้สิ แต่ว่าตอนนี้ข้ามีเรื่องด่วนไว้โอกาสหน้าแล้วกันขอตัวก่อน ท่านอาจารย์ฉีเอ๋อเป็นอะไรหรือ
ฉีเอ๋อเกือบธาตุไฟเข้าแทรกตอนนี้ไม่เป็นอันตรายแล้วเจ้าไม่ต้องเป็นกังวล เหยาเอ๋อการที่เจ้าบำเพ็ญเป็นมนุษย์ได้ก่อนนั้นคือเคราะห์ดีของเจ้า ได้เวลาไปฝึกฝนบนโลกมนุษย์แล้ว จำเอาไว้ทำความดีให้มากบำรุงสุขให้ปวงชนก็นับว่าไม่ผิดต่อการบำเพ็ญครานี้แล้ว
เจ้าค่ะศิษย์จะเชื่อฟังคำสั่งสอนของอาจารย์จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สร้อยข้อมือข้าไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ยหลังจากเจ้าลงจากเขาจิตใจของฉีเอ๋อก็ยิ่งยุ่งเหยิง ฉีเอ๋อใช้โอกาสตอนข้าไม่ระวังตัวตีฝ่าเขตอาคมคิดไม่ถึงว่าปีศาจจำแลงกายทุกวันนี้ จะเป็นนาง
แต่เหตุใดนั้นถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้
เหยาเอ๋อ จะได้เศร้าโศกไปเลย
ข้าแค่ไม่เข้าใจ ว่าเหตุใด คนที่ร่วมเป็นร่วมตายร่วมลำบากฝ่าฟันกันมา ถึงได้ไม่เชื่อข้า
เฮ้ย เด็กโง่เอ้ย ในเมื่อเจ้าบำเพ็ญจนเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องยอมรับความทุกข์ในความรักและการพรากจากของมนุษย์ ได้พบคนจริงใจ ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตาย ก็นับว่าคุ้มค่าแล้วกับการได้มาสู่โลกมนุษย์นี้สักหนหนึ่ง แม่นางเหยาเอ๋อแม่นางเหยาเอ๋อ แม่นางเหยาเอ๋อ
ท่านอาหยาง
แม่นางเหยาเอ๋อเมื่อวานท่านแม่ทัพให้ข้าพาเหล่าสหายกลับไปก่อนส่วนเขาจะจัดการเรื่องบางอย่างข้าไม่ค่อยวางใจจึงได้กลับไปหาเขาพอข้ากลับมาได้ครึ่งทางก็เห็นแม่นางเสี่ยวหลงลักพาตัวแม่ทัพไปแล้วนางยังฝากมาบอกเจ้าด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ว่าหากอยากช่วยท่านแม่ทัพก็ไปที่ช่องเขาทางใต้อีก10 ลี้ เหยาเอ๋อ อาจารย์จะไปจัดการนางกับเจ้าด้วยได้ข้าไปด้วย
เรื่องนี้ข้าจัดการเองดีกว่าข้าอยากให้โอกาสนางอีกครั้ง
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่15 เดือน 7ความจริงใจช่วยได้ ข้าคิดมาตลอดว่าความจริงใจคือหัวใจมนุษย์ สุดท้ายสองคนนี้รักกันหัวปักหัวปั๊ม ทำให้ข้ารู้ว่ายังมีความจริงใจอีกหนึ่งแบบ
แท้จริงแล้วสิ่งที่เจ้าทำฆ่าชีวิตผู้อื่นเพื่อแย่งชิงหัวใจก็เพื่อช่วยชีวิตเขาเหรอ ในเมื่ออยากฆ่าข้า ก็ลงมือซะสิ
จะรีบไปไหนหรือ รอคนมาครบก่อน ข้าก็จะลงมือเอง
เหยาเอ๋อ
น้องหญิง ข้ารู้ว่าการฝึกฝนนั้นยากลำบาก ขอโทษที่ดูแลไม่ดีพอ ไม่พบอาการธาตุไฟเข้าแทรกของเจ้าให้เร็วกว่านี้ เจ้ามีอะไรก็มาลงที่ข้าเลย เห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเรา อย่าไปทำร้ายท่านแม่ทัพเลยนะ
แท้จริงแล้วพวกเจ้าก็เป็นพี่น้องกันเหรอ
ท่านอย่ามาทำตัวน่าสงสาร อาจารย์สอนพวกเราไว้ จะต้องพกความเกลียดชังและความแค้นฝึกฝน ข้าทำตามคำสั่งสอนมาตลอด ไม่เคยคิดจะทำร้ายท่าน แล้วท่านล่ะ พาพวกเขามารบกวนข้า ตอนที่ข้าจะฝึกฝนกลายเป็นร่างมนุษย์ ท่านอิจฉาที่ข้าสนิทกับคุณหลุน ท่านถึงขั้นทำร้ายคุณหลุนจนบาดเจ็บสาหัส วันนั้นข้าเห็นท่านจากหอคอย ข้าก็รู้เลยว่า โอกาสในการล้างแค้นของข้ามาถึงแล้ว ข้าจะทำให้ท่านลิ้มลองถึงความรู้สึก ของความเจ็บปวดที่สูญเสียคนรักไป
อาจารย์จะสอนเรื่องพวกนี้เจ้าได้อย่างไร ข้าไม่เคยทำร้ายคุณหลุนเลยสักนิด วันนั้นข้าทำให้หินตกลงไปก็เพื่อล่อพวกเขาไปที่อื่น
เช่นนั้นก็ขอถามหน่อย สร้อยข้อมือที่ข้าให้ท่าน ไปอยู่บนตัวของคุณหลุนได้อย่างไร ท่านไม่ต้องหาข้อแก้ตัวแล้ว อาจารย์รักท่าน ท่านไม่ทับโปรดปรานท่าน ท่านได้รับความรักไปมากเช่นนั้นแล้ว จะจดจำข้าได้อย่างไรล่ะ ข้าจะไม่เชื่อท่านอีกแล้ว
นี่คือเครื่องรางของเหยาเอ๋อเฮ้ย
ระวัง
ก็แค่เครื่องราง คิดว่าจะปกป้องท่านได้หรือ เป็นแค่มนุษย์ธรรมดากล้าสวนด้วยหรือ เช่นนั้นข้าจะสงเคราะห์เจ้าเอง
ระวัง หวังเทียนเซิง คนอื่นจะเชื่อหรือไม่ ข้าไม่สนใจ ข้าแค่อยากถามท่านประโยคนึง เจ้ามีใจให้ข้าหรือไม่ สุขใดเท่าพบเจอ หวังเพียง ไม่ผิดต่อท่าน
ขอโทษ
พูดมาก รีบเอาหัวใจให้ข้า
เทียนซัง ไม่นะ
เหยาเอ๋อ เหยาเอ๋อ
ปล่อยเขาไปเถอะ หากหัวใจสามารถช่วยคุณหลุนได้จริงๆ เช่นนั้นก็เอาหัวใจของข้าไป
อย่านะ อย่านะ เหยาเอ๋อ อย่านะ
ท่านทำให้คุณหลุนเป็นเช่นนี้ จะแกล้งท่านเป็นคนดีเพื่ออะไร
เหยาเอ๋อ ข้าไม่ได้เรื่องเอง พบที่แล้ว เป็นเพราะความขี้ขลาดของข้า พบนี้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นคนหรือปีศาจ ข้าจะบอกเจ้าว่า ข้ามีใจให้เจ้า ตั้งแต่ต้นจนจบ มีแค่เจ้าเท่านั้น
คุณหลุน ข้าจะอยู่กับเจ้าได้อีกครั้งแล้ว คืนหัวใจข้ามา ข้าจะใช้มันช่วยคุณหลุน
ช่วยเขาไปเพื่ออะไร นั่นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้นเขาตายไปนานแล้ว
คุณหลุน อย่านะ คุณหลุน คุณหลุน
จิตใจงดงามที่มีความเสียสละ จิตใจชั่วร้ายที่ทำลายความสัมพันธ์มนุษย์ ให้กำเนิดบงกฎมารหยินหยางสองขั้ว ก็จะครอบครองทั้งหกภพ เพื่อการวันนี้ข้าวางแผนมา100 ปี
โรงเตี๊ยมฮวาสี่ ปีศาจจากที่ใดกันคือบุปผาศักดิ์สิทธิ์ข้ามา โรงเตี๊ยมฮวาสี่
วิชาที่ข้ารอมาแสนนานกลับคว้าน้ำเหลว แต่ข้าคิดไม่ถึงว่าสุดท้ายบุปผาศักดิ์สิทธิ์จะแตกเป็นสองแฉกทำให้อยู่ยงต่อไป ข้าเลยนำบุปผาศักดิ์สิทธิ์ที่แตกแล้วไปดูแลที่ถ้ำแสงทอง15 ค่ำเดือน 7สิ่งที่ข้าอยากได้ก็คือหัวใจของเจ้าสองคน
วันที่15 เดือน 7ความจริงช่วยเจ้าได้
แท้จริงทั้งหมดนี้ เป็นฝีมือของท่าน
มารู้ตอนนี้ไม่สายไปหน่อยหรือ
คืนหัวใจท่านพี่มา ท่านพี่ เอานี่ไป
เหยาเอ๋อ
ท่านพี่ ข้า
ไม่เป็นไร
เจ้าสองคนที่จะเอาชนะข้าได้อย่างนั้นหรือ ผู้หนึ่งดีอีกหนึ่งร้ายไม่มีทางผนึกกำลังกันได้ ข้าจะแยกพวกเจ้าออกจากกันค่อยทำร้ายทีละคน
ท่านพี่
ฉีเอ๋อไม่ต้องกลัวจับมือเข้าไว้เขาไม่อยากให้พวกเราร่วมมือสู้กับเขา
ท่านพี่
ฉีเอ๋อ
เป็นไปไม่ได้พวกเจ้าร่วมมือกันแล้วจะทำอะไรข้าได้ พวกเจ้าก็เป็นแค่เครื่องมือที่ข้าสร้างขึ้นมาเท่านั้นคิดจะแหวงกัดข้าหรือ
ฉีเอ๋อ
เจ้าชื่ออะไรเหรอ
เกี่ยวอะไรกับเจ้าล่ะ คุณหลุน
ฉีเอ๋อ จะเป็นอะไรไป อย่านะ
เจ้าอีกแล้วหรือ ข้าจะตายไปพร้อมเจ้า
เทียนซง เทียนซงไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ เทียนซง เทียนซง
ภพนี้ ข้าไม่ได้ผิดต่อเจ้าอีกแล้ว
ผิดอะไรต่อข้า ภพที่แล้วอะไรล่ะ ข้าขอแค่ท่านอยู่กับข้าไปในภพนี้ เทียนซง เทียนซง หวังเทียนซง ท่านกลับมานะ ท่านกลับมานะ
บุปผาศักดิ์สิทธิ์ เจ้าได้หลุดพ้นจากการควบคุมของคนชั่วแล้ว ตอนนี้ขอสั่งให้เจ้าฝึกฝน บนภูเขาเทียนซานต่อไป
เสี่ยวไป
สุขใดเท่าพบเจอ หวังเพียง ไม่ผิดต่อท่าน
หากให้โอกาสข้าอีกครั้งหนึ่ง ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังแน่นอน ภพนี้ ข้าไม่ได้ทำผิดต่อเจ้าแล้ว